ใช่ครับผม 1 เดือน ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนอย่างอลัง การ ก็เนื้อหาของคลิปในวันนี้นะครับผมก็เป็นเนื้อหาที่ ผมนะครับผมก็จะมาบอกว่าตัวผมเนี่ยหายไปไหนนั่นเอง ใช่ครับผม หายไปไหนเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าเอากันตามตรงแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่า ลองมีคนเดามาดูนะครับผมก็น่าจะเดากันถูกอยู่แหละ โดยเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 อย่างนั่นเองครับผมก็อย่างแรกก็ที่บอกไปนั่นแหละนะครับผมนั่นก็คือตัวผมเนี่ยหายตัวไปไหนนะครับผมและอย่างที่2นะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาบอกรายการใหม่นั่นเอง ก็มาเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยดีกว่า ก็อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของว่าทำไมผมถึงหายไปไหนใช่ไหม ก็เหตุผลนะครับผมมันเอาจริงเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลทั่วๆไปแหละสำหรับคนที่ทำ YouTube อะนะ ก็เหตุผลแรกนะครับผมก็ไอช่วงที่ต้องบอกเลยว่าไอช่วงที่ผมแบบว่าเริ่มทำคลิปคลิปที่แล้วอะไอคลิปฉลอง1ปีใช่ไหม ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่โรงเรียนของผมเนี่ยมันใกล้สอบแล้วแต่ยังไม่ได้สอบนะความหมายของคำว่าใกล้ก็คือ อีกประมาณ1อาทิตย์นั่นแหละกว่าจะสอบแต่ว่าไอช่วง1อาทิตย์หลังจากที่ผมลงคลิปนั้นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วง ที่โรงเรียนเขาเหมือนจะเก็บตกคะแนนอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยจะติวสอบจะติวอ่านหนังสือเลยครับผมและ อีกอาทิตย์นึงเนี่ยก็จะเป็นอาทิตย์สอบครับผมซึ่งนั่นแหละจะเป็นอาทิตย์ที่ ทั้งอาทิตย์ครับผมผมสอบอย่างเดียวนั่นเองครับผมซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงสอบตั้ง1อาทิตย์ใช่ไหม เอาจริงเนี่ยใน1อาทิตย์เนี่ยผมสอบแค่4วันครับผมใช่แล้วครับผมสอบวันเว้นวันนั่นเองครับผม นั่นแหละครับผมก็เป็นการสอบครับผมก็ช่วงนั้นก็ผ่านโอเคผ่านพ้นสอบไปแล้ว1อาทิตย์ครับผมเต็มๆส่วนอีกอาทิตย์นึงเนี่ยเอาจริงก็เป็นอาทิตย์ที่แบบว่าผมคิดไว้นะถ้าที่ผมคิดไว้ก็คือผมอยากจะพักครับก็คือเหมือนสอบมาเสร็จแล้วปุ๊บ มันเพลียมันอยากจะพักอ่ะตอนแรกก็คิดว่าแบบเราพักสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาทำคลิปแต่ผลสรุปไม่ใช่ครับผม พักไป1อาทิตย์เต็มๆต้องบอกเลยว่า1อาทิตย์เต็มๆครับผมที่ผมไม่ได้ทำคลิป นั่นแหละนะครับผมส่วนอีกอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกครับผมอาทิตย์นั้นก็คือขี้เกียจล้วนๆ นั่นแหละครับผมมันเลยทำให้ผม ไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูนั่นเองครับผมก็นี่ก็จะเป็นเหตุผลทั้งหมดนะซึ่งเอาจริงถ้าผมเขียนบอกว่าผมหายไปไหนมามันก็น่าจะง่ายกว่านี้แหละแต่ที่มาทำคลิปเพราะว่า อยากจะให้คลิปให้ช่องมันไม่ว่าง <laughs> ให้ช่องมันมีคลิปลงบ้างไม่งั้นหายไป 2-3 เดือนนี่คือมันจะบ้าเกินนะครับผม ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเข้าสู่ช่วงขายของให้กับช่องตัวเองครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงรายการใหม่ของผมด้วยซึ่งรายการนั้นเนี่ยก็จะเป็นรายการที่มีชื่อว่านั่งบ่นนั่นเองครับผม ก็เนื้อหาของรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมก็จะหาเรื่องอะไรที่มันแบบว่าเป็นเรื่อง ที่ผมเกิดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าผมเจอมาอะไรเงี้ยก็จะมานั่งบ่นนี่แหละก็ตามชื่อรายการเป๊ะเลยครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับการมาบอกเหตุผลนะครับผมว่าผมหายตัวไปไหนนะครับผมแล้วก็ มาบอกรายการใหม่นั่นเองครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นรายการนั่งบ่นนั่นแหละนะครับผมก็เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสยโยนาราทุกคนครับบ๊ายบาย